อ่า จี บี วาย เอ็ม บี วันนี้ครูโสมาตกปลาแต่ว่าอากาศอาจจะ มีฝนตกนิดหน่อยนะคะ ลักษณะการตกปลามันเป็น งานอดิเรกของครูโสเลยนะคะ อยากจะให้เด็กๆได้เห็นแล้วก็ จี บี วาย เอ็ม บี ได้เห็นว่าการตกปลาเนี่ยมันมีเบ็ดอยู่หลายชนิดมากเลย แต่ที่ครูโสถืออยู่นี่ก็จะเขาเรียกว่าเป็นการตกปลาโดยการใช้เหยื่อปลอมนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาที่ กินเนื้อปลาล่าล่าเนื้อนะคะ ก็จะใช้เพราะว่า ลักษณะอ่างน้ำแบบนี้ก็จะต้องใช้เบ็ดที่เป็น อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นรอกนะคะ การตกปลาแต่ละครั้งนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทน อย่างถ้าเราจะตกปลาแบบนี้นะคะ โดยการใช้ปลาล่าเหยื่อเนี่ย เราจะใช้วิธีการตกโดยการเหวี่ยงไปนะคะ แล้วก็ เหวี่ยงไปลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆกอ รอกเข้ามาแล้วก็ให้ ให้ เหยื่อปลอมที่มันที่เราตีลงไปนะคะ มันก็จะ ค่อยๆ ขยับเข้ามาปลาถ้าเป็นปลาล่าเนื้อถ้าเขาเห็นเขาก็จะ เข้ามาโฉบแต่ละครั้งเนี่ยเวลาที่เราตีเบ็ดแต่ไปแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าจะได้ครั้งเดียวจะได้เลยไม่ใช่นะคะ มันจะใช้เวลานานมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องอาศัยความอดทนนะคะอดทนแล้วก็ตีไปแล้ว ในอีกมุมหนึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้รีแลกซ์แล้วก็ได้ ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ก็ ลักษณะเบ็ดที่ หาปลาล่าเหยื่อเนี่ยก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะคะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราหนักได้นะคะ
พระเจ้าทรงรักเรา ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเรา นามนั้นคือพระเยซู เป็นผู้เลี้ยงที่ดีเพื่อนำเราถึงองค์พระเจ้า พระเจ้าทรงรักเรา ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเรา นามนั้นคือพระเยซู เป็นผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อนำเราถึงองค์พระเจ้า พระเจ้าทรงรักเรา ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเรา นามนั้นคือพระเยซู เป็นผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อนำเราถึงองค์พระเจ้า
วันนี้ครูติ๊กจะพาพวกเราไปตกปลา การตกปลาเป็นกิจกรรมยามว่างหรืองานอดิเรกที่นิยมมากขึ้นในทุกวันนี้ นอกจากจะผ่อนคลายสบายสบายแล้ว เรายังได้ปลาเป็นมื้ออาหารอร่อยอร่อยอีกด้วย สาวกในสมัยของพระเยซู ส่วนใหญ่ก็เป็นคนจับปลาหรือเรียกว่ามีอาชีพเป็นชาวประมงนั่นเอง เนื่องจากว่า ติดกับทะเลกาลิลีซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืด ชาวประมงก็จะออกไปตามชายฝั่งหรือทะเลลึกในเวลากลางคืน ก็ใช้อวนหรือแหขนาดใหญ่ จับปลาเพื่อจะให้ได้ปลาเป็นจำนวนมาก วันนี้จะแนะนำสาวกของพระเยซูสองพี่น้องด้วยกัน คนพี่คือเปโตร คนน้องคือแอนดรู วันหนึ่ง แอนดรูคนน้องซึ่งเป็นศิษย์ของยอห์นบัพติสโต ก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับพระเยซู ยอห์นบัพติสโตแนะนำว่านี่ไงพระเยซู ผู้ซึ่งเป็นพระคริสต์ที่จะเสด็จมา พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่ายอห์นบัพติสโตอีก โอ้แอนดรูตื่นเต้นมากเลย โอ้ ก็รีบไปบอกกับเปโตรพี่ชายของตัวเองเนี่ยเนี่ย มาดูมาดูแล้วก็มารู้จักกับพระเยซู ในที่สุด เปโตรก็รู้จักกับพระเยซูได้ โดยการแนะนำ ของน้องชายนั่นเอง แล้ววันหนึ่งขณะที่พระเยซูกำลังดำเนินอยู่ตามชายฝั่งทะเล ผู้คนก็เบียดเสียดกันติดตามแล้วก็อยากจะฟังคำสอนของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเห็นประชาชนมากมายแบบนั้น พระองค์ก็ทรงยืมเรือเปโตรซึ่งอยู่ที่นั่นด้วย ก็เอาเรือเนี่ยถอยออกไปที่ทะเลแล้วพระองค์ก็ทรงนั่งประทับ อยู่ในเรือ แล้วก็ตรัสสอนจากในเรือไป ให้กับประชาชนที่อยู่บนฝั่งฟังด้วยเสียงอันดัง ก็เรือก็เลยกลายเป็นเวทีหรือธรรมาสน์ให้กับพระเยซูเพื่อให้พระองค์สามารถสอนให้ คนทั้งหลายมากมายได้ยินได้ฟังได้เพราะในสมัยนั้นก็ ไม่มีธรรมาสน์ก็ไม่มีไมโครโฟนที่จะให้พระเยซูสอนประชาชน หลังจากพระเยซูสอนเสร็จแล้ว พระเยซูก็บอกกับเปโตรให้ถอยเรือไปที่น้ำลึก แล้วก็ให้หย่อนอวนลงไปตรงจุดนี้ แล้วเปโตรก็บอกกับพระเยซูว่าเนี่ยเขาหาปลามาเมื่อคืนทั้งคืนจนสว่างเลยไม่มีปลาสักตัว แล้วนี่ตอนกลางวันแบบนี้ เขาไม่มาจับปลากันตอนกลางวันแบบนี้หรอก เพราะ ปลาเห็นเราใช่ไหมเห็นคนก็ว่ายหนีกันไปหมดแล้วอะ อย่างไรก็ตามเปโตรก็เชื่อฟังพระเยซูก็เอาเรือไปที่น้ำลึกแล้วก็หย่อนอวนลงไปจุดที่พระเยซูบอกแล้วหลังจากนั้นก็ โอ้โห ทำไมหนักอย่างเงี้ย โอ้โห ปลาเยอะมากขอบอก ในที่สุดไม่ไหวครับต้องเรียกเพื่อนนี่มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันแล้วก็ช่วยกัน ลากปลาขึ้นเรือ แล้วก็กลับเข้าไปที่ฝั่งอีกทีหนึ่ง โอ้ นี่เป็นการอัศจรรย์ครั้งแรกที่เปโตร ได้พบกับพระเยซูและพบกับการอัศจรรย์ที่เขาเอง คงจะจดจำไป อีกนานเลย และแล้ววันสำคัญก็มาถึงอยู่ในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สิบแปดถึงข้อยี่สิบ ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลีก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันดรูน้องชายของเขากำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบพระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่าจงตามเรามาและเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลาเขาจึงละทิ้งแห ตามพระองค์ไปทันที โอ้แน่นอนทั้งเปโตรและแอนดรูเคยได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูให้พวกเขาสามารถจับปลาได้มากมายแล้วอ่ะพวกเขามีประสบการณ์โดยตรงถึงการอัศจรรย์ ที่พระเยซูทำกับเขาวันนี้ เมื่อพระเยซูเรียกเขา ทั้งสองพี่น้องก็ทิ้ง แหทิ้งอวนติดตามพระเยซูไปทันทีเลยและพระองค์ก็บอกว่าจะตั้งเขาสองคนเป็นผู้หาคนดังหาปลา อืม จี บี วาย เอ็ม บี สามารถฝึกเป็นผู้หาคนดังหาปลาแบบอันดรูและแบบเปโตรได้นะ เอ๊ะ ทำยังไงอ่ะ อืม หาคนดังหาปลาแบบที่หนึ่งแบบแอนดรูคือไปบอก ชวนแนะนำ ใครสักคนหนึ่ง ให้เขารู้จักกับพระเยซู เราบอกง่ายๆ พระเยซูทรงรักเธอ ฉันขอแนะนำพระเยซูให้เธอรู้จัก อืมง่ายๆใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ใช่ไหม เราก็ไปหาใครก็ ไม่เหมาะ แล้วก็เราก็ต้องอยู่ห่างๆใช้เวลาไม่มากนะเราก็ มีวิธี ให้เราลองใช้ไลน์ทักใครสักคนฉันเชื่อว่าพวกเธอมีไลน์อาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็น ใครที่เธอรู้จักเพื่อนบ้าน เราก็ทักไป นะสวัสดีนี่ฉันเองพระเยซูรักเธอ ฉันอยากแนะนำพระเยซูให้รู้จัก หลังจากนั้นเราก็รอเขาตอบกลับมา แล้วระหว่างรอน่ะก็อยากให้เราแคปหน้าจอนี้ส่งให้ officer หรือคุณครู คุณครูคะ officer คะช่วยอธิษฐานเผื่อเพื่อนคนนี้ด้วยอพอ officer หรือคุณครูได้เห็น ที่เราส่งนะเขาก็จะอธิษฐานร่วมกับเธอให้เพื่อนหรือคนที่เธอ ตั้งใจไว้นะมารู้จักกับพระเยซู อันนี้เราก็จะเป็นผู้หาคนดังหาปลาแบบอันดรู หลังจากนั้น เราเป็นผู้หาคนดังหาปลาแบบที่สองคือแบบเปโตรนะ เมื่อเพื่อนของเราเริ่มสนใจมากขึ้น เห็นไหมก็ส่งสติ๊กเกอร์มาแล้ว เออเราก็ เขียนไป นี่ฉันมี ฉันอยากบอกว่าพระเยซูทรงทำอะไรในชีวิตของฉันเราก็เล่าตอนที่พระเยซูตอบคำอธิษฐานของเราหรือเรื่องที่พระเยซูช่วยเหลือเรานะให้ให้กับเพื่อนให้เขารู้ ตอนนั้นนั้นฉันอยู่ในโรงเรียน คุณครูจะ คุณครูก็ถามเนาะฉันตอบไม่ได้นะเราก็เล่าไปว่าพระเยซูช่วยเรายังไงนะเออ ให้กับเพื่อนของเราได้ รู้มากขึ้น เพื่อเขาจะมีประสบการณ์ด้วยตัวของเขาเองเหมือนเปโตรที่วันหนึ่งก็มีประสบการณ์กับพระเยซูโดยตรง เขาถึงยอมติดตามพระเยซู ด้วยวิธีการแบบแอนดรูครูติ๊กก็ได้มีโอกาส แนะนำบอกชวนน้องชาย คุณพ่อคุณแม่ ให้เขา รู้จักกับพระเยซู ทำแบบเปโตรคือเราก็เล่าคำพยานของเราเล่าว่าพระเยซูทำอะไรในชีวิตของเราทำการอัศจรรย์อะไรให้กับน้องคุณพ่อคุณแม่ฟัง วันเวลาผ่านไป วันหนึ่งน้องชายคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มมีประสบการณ์การอัศจรรย์กับพระเยซูด้วยตัวของเขาเองเหมือนที่เปโตรก็มีประสบการณ์การอัศจรรย์ กับพระเยซู ตอนที่ เขาจับปลาได้เยอะแยะไง แล้วในที่สุดน้องชายคุณพ่อคุณแม่ก็มารู้จักกับ พระเยซูด้วย วันนี้นะคะอยาก เชิญชวน จี บี วาย เอ็ม บี คิดถึงใครสักคนหนึ่ง ที่ เราอยากจะแนะนำพระเยซูให้เขารู้จัก และเราจะอธิษฐานฝากคนนั้นกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้า ลูกคิดถึง คนนี้ ชื่อนี้ พระเยซู ขอให้ลูก ได้สามารถที่จะบอก ชวน ให้เขาได้รู้จักกับพระเยซู ให้เขา อยากรู้มากขึ้น เพื่อลูกจะ เป็นพยานและบอกถึงการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทำในชีวิตของลูก ให้เขาได้ฟังด้วย เพื่อว่าวันหนึ่งเขาจะมีประสบการณ์แบบนั้น ที่เป็นการอัศจรรย์ของพระเยซูในชีวิตของเขาเองและเขาก็จะติดตามพระเยซู และพระองค์ก็จะตั้งเขาให้เป็น คนที่ เป็นผู้หาคนดัง จับปลาพระองค์เจ้าข้าฝากในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน เราจะ ทบทวนบทเรียนนี้ด้วยกันนะคะในศิลาที่สี่นะคะเป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นรูปมงกุฎของพระเยซูตามนี้เนาะ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้างทรงประทานพระเยซูผู้เลี้ยงที่ดีเพื่อทรงนำเราถึงพระองค์ อีกทีนะคะ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้างทรงประทานพระเยซูผู้เลี้ยงที่ดีเพื่อทรงนำเราถึงพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะเราไป ตกปลาด้วยกันและเราก็ไปหาคนดังหาปลาไปเป็นพยานกันเย้
หนึ่ง วาดรูปปลาและคนสองคนที่คิดว่าจะเป็นพยาน สอง ระบายสี สาม มัดเชือกใส่ตะเกียบ สี่ เจาะรูภาพที่วาด ห้า ร้อยภาพใส่ทีละรูปโดยมัดปมไว้ให้อยู่จึงจะใส่รูปต่อไป หก ใช้เตือน จี บี และ วาย เอ็ม บี เพื่ออธิษฐานให้คนได้รู้จักพระเจ้า
Work from Home สัปดาห์นี้รับไปเลยข้อละสิบคูปอง หนึ่ง ส่งคลิปท่องจำในพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดพร้อมทำท่าประกอบสร้างสรรค์ สอง ส่งไลน์ทักทายเพื่อนๆและบอกว่าพระเยซูทรงรักเพื่อนของเราคนนั้นมากแค่ไหน แคปหน้าจอส่งให้คุณครูหรือ officer สาม ทำเบ็ดตกปลาฉบับครูหนุ่มและถ่ายรูปส่งให้คุณครูหรือ officer เช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกๆคนนะคะ